ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ ลุงพล ควงป้าแต๋นเดินแบบ งานกาชาดมุกดาหาร ชาวเน็ตวิจารณ์เหมาะสมหรือไม่ วิจารณ์สนั่นเมืองเมื่อลุงพลควงป้าแต๋นมาเดินแบบในงานกาชาดและของดีจังหวัดมุกดาหาร ทำให้กลายเป็นดราม่าร้อน ชาวเน็ตวิจารณ์เหมาะสมหรือไม่ กลายเป็นเรื่องที่ชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์เมื่อลุงพลพร้อมกับครอบครัวและผู้ใหญ่บ้าน รวมไปถึงยูทูบเบอร์แห่งบ้านกกอก ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร ได้มาร่วมงานเดินแบบซึ่งงานดังกล่าว เป็นงานกาชาดของจังหวัดมุกดาหาร และเป็นการเดินแบบที่ต้องมีการบริจาคเงินคนละ หนึ่งพัน บาทเพื่อการกุศล ใครที่จะเดินแบบต้องจ่ายเงินค่าสมัครเพื่อเป็นการลงทะเบียนบริจาคช่วยกาชาด โดยในงานนี้จะมีแขกกิตติมศักดิ์และหน่วยงานในอำเภอต่างๆ พร้อมทั้งภาคเอกชน ห้างร้าน แต่ละอำเภอจะมีกองเชียร์ให้กำลังใจด้วยการซื้อดอกกุหลาบให้กับคนที่เดินแบบ โดยลุงพลพร้อมกับครอบครัวกลุ่มยูทูบเบอร์ซึ่งมีผู้ใหญ่บ้านกกอกหมู่สอง พร้อมภรรยาในนามของทีมที่ชื่อว่าทีมลุงพลรวมแล้วประมาณ ยี่สิบ คน โดยชุดที่ใส่นั้นในชุดของผ้าย้อมคราม ตัดแบบทันสมัย ใช้เวลาในการเดินแบบประมาณ ยี่สิบ นาที โดยทางอำเภอต่างๆจะมีคู่ที่เป็นไฮไลท์ ซึ่งทางอำเภอดงหลวงได้ส่งลุงพลกับป้าแต๋นเป็นไฮไลท์ในครั้งนี้ เบื้องต้นจากการดูการวิจารณ์ได้แบ่งออกเป็นสองฝ่าย โดยฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยก็จะระบุว่าไม่เหมาะสม เพราะลุงพลมีข้อที่ถูกกล่าวหามากมาย ส่วนฝ่ายที่เห็นด้วยก็บอกว่าดีแล้วจะได้มีคนรู้จักจังหวัดมากขึ้น ผู้สื่อข่าวได้พยายามประสานไปยังผู้จัดงานกรณีที่เชิญลุงพลป้าแต๋นมาร่วมงานในครั้งนี้ เบื้องต้นยังไม่มีหน่วยงานในจังหวัดมุกดาหารออกมาให้คำตอบในเรื่องนี้ ซึ่งประชาชนในโลกออนไลน์นะครับ ก็ได้วิพากษ์วิจารณ์ไปต่างๆนานาดังนี้ครับ ลุงพลโดนข้อหาครอบครองไม้หวงห้าม ถูกป่าไม้แจ้งความดำเนินคดี สี่ ข้อหา แต่ผู้ว่าจังหวัดมุกดาหารกลับเชิญไปเดินแบบในงานกาชาดผู้ว่าครับ มุกดาหารไม่มีคนดีจะเชิดชู แล้วหรือครับ ถึงต้องเอาผู้ต้องหา และยังเป็นผู้ต้องสงสัยฆ่าคนตายมาเชิดชู คนทำงานนะครับบอกว่า เรื่องเรื่องเดียวขายข่าวแดกกันทั้งปี คนทำงานนะครับบอกว่า เรื่องป้ากับลุงสองคนนี้น่ะ น่าจะจบนะ ไม่ต้องเอาออกสื่อได้แล้ว จะเอาอะไรมากมายกับคนนี้ ไม่เข้าใจจริงๆ คนทำงานนะครับบอกว่า เราไม่รู้นะ ว่ามีคนเกลียดไม่ชอบลุงพลป้าแต๋น แต่เราคิดว่าลุงกับป้าเขาก็ไม่ได้ทำความเดือดร้อนให้ใคร ต่างคนต่างคิด มีความรักชอบก็ย่อมมีคนเกลียดเรื่องธรรมดาของมนุษย์โลก ถัดมานะครับบอกว่ามุกดาหารมันบ้าไปแล้ว เอาคนพวก สิบแปด มงกุฎ มาร่วมงานประจำปี ผู้ว่าเอาส่วนไหนคิด เอาผู้ต้องหาหลายคดีมาโชว์ตัว คิดให้มากหน่อยนะ คดีน้องชมพู่ ยังไม่ถึงบทอวสาน ผบตรลั่น เสร็จวันไหนก็วันนั้น ตามคาดผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยังไม่กำหนดวันอวสานคดีน้องชมพู่ แต่ไม่ได้แปลว่าไม่มี ร่ายยาวจะทำเท่าที่ทำได้ อาจจะไม่ถูกใจพระเดชพระคุณท่าน ย้อนถามสื่อ ใครสักคนพาเด็กไปทั้งที่รู้ว่าเอาขึ้นไปในจุดตรงนั้น เล็งเห็นว่าเสียชีวิตแน่ จะโดนข้อหาอะไร ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข กล่าวถึงความคืบหน้า คดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ว่า ขณะนี้ยังไม่กำหนดการ ว่าจะทำอะไรวันไหน แต่ไม่ได้แปลว่าไม่มี หากถึงวันที่ทุกคนรอคอย การชี้แจงเรื่องของตำรวจก็จะทำเท่าที่ทำได้ อาจจะไม่ถูกใจพระเดชพระคุณท่าน แต่อะไรเล่าได้ก็จะเล่าให้ฟัง แต่หากทำแล้วเสียหายอาจจะเล่าไม่ได้ เพราะการจับกุมใครสักคน หลักการคือต้องแจ้งข้อเท็จจริงว่าเขาทำผิดยังไง สิ่งที่แจ้งต่อผู้ต้องหาอาจจะพิจารณาออกสื่อได้ว่าเรานั้นกล่าวหาเขายังไง แต่เหตุผลที่มาสนับสนุนการกระทำของผู้ก่อเหตุ อาจจะบอกไม่ได้ทั้งหมด ส่วนจะเข้าข่ายการฆ่าโดยเจตนาหรือไม่นั้น การแจ้งข้อหาจะต้องมีการลงมติกันในรูปของคณะพนักงานสอบสวน ซึ่งตอนนี้มีหลายประเด็นที่ เห็นว่าควรจะต้องเพิ่มเติม และมาพูดคุยกันอีกที แต่หาก ถามกลับมาว่า หากจะมีใครสักคนพาเด็ก ทั้งที่รู้ว่ายังมีชีวิตอยู่ เอาขึ้นไปตรงจุดนั้น และสามารถเล็งเห็นว่าเสียชีวิตแน่ ท่านคิดว่าจะโดนข้อหาอะไร ซึ่งแต่ละคนมีความเห็นอย่างไรก็ได้ แต่ทางคณะพนักงานสอบสวน ก็จะมี พิจารณาว่า จะแจ้งข้อหาอะไร โดยส่วนตัวยังไม่ขอยืนยันคำตอบเพราะ ยังคงหารือกันอยู่ ขอยังไม่พูดตอนนี้ ขอให้มีคำตอบแบบเป็นทางการก่อน เพราะเกรงจะเสียหายต่อรูปคดี ส่วนสภาพศพของน้องชมพู่นั้น จะเข้าข่ายความผิดตามกฎหมายใหม่ อนาจารศพหรือไม่นั้น เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที ส่วนกรณีที่นายชัยพลวิภา หรือลุงพล และทนายความไปร้องศาลให้คุ้มครองนั้นถือว่าเป็นการร้อนตัวหรือไม่นั้น ปัจจุบันการสู้คดีจะสู้กันอยู่สองทาง คือสู้ในศาลกับสู้ในโซเชียล ก็ต้องว่ากันไป แต่ตำรวจให้น้ำหนักกับการต่อสู้ในชั้นศาลมากกว่า เราก็มั่นใจถึงต้องทำ ส่วนเมื่อวานที่มีนักกฎหมายออกทีวี รายการทีวีและพูดว่า ไม่สนใจไมโทคอนเดรีย DNA โดยให้เหตุผลว่าอาจจะเป็นของน้องชมพู่ก็ได้นั้น ก็ต้องฟังรายละเอียดจากเขา ตนไม่ได้ฟัง แต่ได้อธิบายว่าไมโทคอนเดรียนั้นเป็น DNA ที่สกัดโดยวิธีที่แตกต่าง โดยจะไประบุว่าเป็นของใครคงบอกไม่ได้แน่ชัด แต่หลักฐานทุกชิ้นก็สำคัญหมด เพราะต้องนำหลายๆอย่างมาประกอบกัน ไม่ได้ใช้หลักฐานชิ้นเดียว พร้อมย้ำว่ายังเหลือที่ต้องสอบเพิ่มเติมอีกหน่อย แต่ประเด็นที่สอบเพิ่มเติมยังตอบไม่ได้ โดยจะมีการสรุปกันอีกที ไม่มีกำหนดว่าวันไหน คดีน้องชมพู่สารวัตรแรมโบ้เคยวิเคราะห์ไว้ดังนี้ครับ พันตำรวจเอกสุรโชคเจษฎาเดช ฉายาสารวัตรแรมโบ้ อดีตผู้กำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดอำนาจเจริญ และอดีตสารวัตรกองปราบนครบาล กล่าวว่าประเด็นโลกโซเชียลที่มีคนออกมาพูดว่าน้องชมพู่นั้นตายฟรี ตำรวจจับใครไม่ได้ ตนขอยืนยันและมั่นใจว่าเป็นไปไม่ได้ ตำรวจไทยเก่งที่สุดในโลก ตอนนี้ตำรวจกำลังทำงานกันอยู่ ตนเป็นตำรวจที่เกษียณไปแล้ว แต่ก็ได้รวบรวมเงินรางวัลเป็นรางวัลนำจับ และให้กับคนที่แจ้งเบาะแส เราต้องช่วยกัน ต้องให้กำลังใจกัน โดยเฉพาะตำรวจไทย คดีใหญ่ๆ ลึกลับซับซ้อนที่ผ่านมา ตำรวจก็จับได้หมด ตอนนี้รู้ตัวหมดแล้ว ใครฆ่า ใครจัดฉาก เพียงแต่รอหลักฐานเท่านั้น จึงคิดว่าหากมีเงินรางวัลนำจับ และเงินรางวัลให้กับผู้ที่แจ้งเบาะแส มาล่อใจคนร้ายอาจจะแตกคอกันเอง และออกมาให้ข้อมูล อย่างไรก็ตาม ความรู้สึกจากใจของตนนั้นอยากบอกว่า น้องชมพู่ต้องไม่ตายฟรี เงินรางวัลที่ตั้งไว้เพื่อให้เป็นขวัญกำลังใจกับพลเมืองดี ที่กล้าออกมาสู้กับความจริง อยากฝากถึงผู้กระทำความผิด อยากให้คนผิดนั้นออกมาพูดความจริง กล้ารับผิด เชื่อว่าสังคมจะให้อภัย ถ้าหลังจากนี้ผ่านไป ความจริงปรากฏขึ้นมา เชื่อว่าสังคมจะไม่ให้อภัยเด็ดขาด เรื่องวันเวลา และการหายตัวของน้องชมพู่นั้นยืนยันว่า น้องเดินขึ้นเขาไปเสียชีวิตด้วยตัวเอง เป็นไปไม่ได้ ส่วนเรื่องคนคนเดียวจะอาศัยเวลาช่วงเช้า พาน้องชมพู่ขึ้นไปบนเขาภูเหล็กไฟ ก็เป็นไปไม่ได้ เชื่อว่าคนร้ายทำงานกันหลายคน วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม หกสาม เป็นไปไม่ได้ที่จะแบกน้องชมพู่ขึ้นเขา เพราะต้องมีคนเห็น ดังนั้นตนเชื่อว่าน้องชมพู่นั้นน่าจะเสียชีวิตตั้งแต่วันที่ สิบ พฤษภาคม หกสาม ด้านล่างและมีการจัดฉากกัน ความคืบหน้าคดีน้องชมพู่ นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม ออกมาไลฟ์สดพร้อมให้ข้อมูลว่าเดือนมีนาคม หกสี่ เจ้าหน้าที่อาจมีการออกหมายจับผู้ต้องหาในคดีน้องชมพู่ และมีการพูดถึงประเด็นเตรียมเอาผิดกับลุงพล ที่โฆษณาผลิตภัณฑ์อาหารเสริม ยี่ห้อหนึ่งเกินจริง โดยอ้างสรรพคุณว่าทานแล้วตาใส ตาสว่าง และเด็กห้าขวบสามารถทานได้นั้น พร้อมทิ้งปริศนาว่าระหว่างนายต้มกับเทวดาใครจะถูกจับก่อนกัน ส่วนบรรยากาศที่บ้านลุงพลช่วงเวลา สิบนาฬิกาเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.กกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารเข้ามาตรวจพื้นที่บ้านลุงพลเพิ่มเติมในคดีการบุกรุกป่าสงวนสำหรับคดีนี้มีคดีหลักเป็นคดีรุกป่าและป่าสงวนแห่งชาติ ดงภูพานเจ้าหน้าที่ได้แจ้งข้อหารวมเป็นห้าข้อหาประกอบด้วยดังต่อไปนี้ หนึ่ง ความผิดตามพรบป่าไม้ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ มาตรา ห้าสิบสี่ ฐานกระทำด้วยประการใดๆอันเป็นการทำลายป่า หรือเข้ายึดถือครอบครองเพื่อตนเองหรือผู้อื่นมีโทษจำคุก ห้า ปี ปรับ ห้าหมื่น บาท สอง ความผิดตามพรบป่าไม้ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ มาตรา ห้าสิบห้า ฐานครอบครองป่าที่ได้ถูกแผ้วถางโดยฝ่าฝืนต่อบทบัญญัติแห่งมาตรา ห้าสิบสี่ ให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าบุคคลนั้นแผ้วถางป่ามีโทษจำคุก ห้า ปีปรับ ห้าหมื่น บาท สาม ความผิดตามพรบป่าสงวนแห่งชาติปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด มาตรา สิบสี่ ฐานยึดถือครอบครองเข้าทำประโยชน์หรือ อยู่อาศัย ในที่ดินก่อสร้างแผ้วถางทำไม้หรือกระทำด้วยประการใดๆอันเป็นการทำให้เสื่อมเสียสภาพป่าสงวนแห่งชาติมีโทษจำคุก หก เดือนถึง ห้า ปี ปรับ ห้าพัน ถึง ห้าหมื่น บาท สี่ ความผิดตามพรบ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ มาตรา สิบเอ็ด วงเล็บ สิบ ผู้ใดทำไม้หรือเจาะหรือสับหรือเผาหรือทำอันตรายโดยประการใดๆแก่ไม้หวงห้ามในป่าต้องได้รับอนุญาตจากพนักงานเจ้าหน้าที่หรือได้รับสัมปทานตามความในพระราชบัญญัตินี้ ห้า ผิดตามมาตรา หกสิบเก้า วงเล็บ สามสิบหก ผู้ใดมีไว้ครอบครองซึ่งไม้หวงห้ามยังไม่ได้แปรรูปโดยไม่มีรอยตราค่าภาคหลวงหรือรอยตรารัฐบาลขายเว้นแต่จะพิสูจน์ได้ว่า ได้ไม้นั้นมาโดยชอบด้วยกฎหมายต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน ห้า ปีหรือปรับไม่เกิน ห้าหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับในกรณีความผิดตามมาตรานี้ถ้าไม้ที่มีไว้ในครอบครองเป็น หนึ่ง ไม้สักไม้ยางหรือไม้หวงห้ามประเภทขอหรือ สอง ไม้อื่น เป็นต้นหรือเป็นท่อนอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือทั้งสองอย่างรวมกันเกิน ยี่สิบ ต้น หรือท่อน หรือรวมปริมาตรไม้เกิน สี่ ลูกบาศก์เมตร ซึ่งผู้กระทำความผิดต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่ หนึ่งถึงยี่สิบ ปี และปรับตั้งแต่ ห้าหมื่น ถึง สองแสน บาท